สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้ผมจะ guide mechanic บอส ของ dungeon ท้าดวล dungeon กลุ่มตัวนี้ครับ ที่จะเป็นในส่วนของฮีโร่ เฟิงเซี่ยวเทียน สุ่ยปิงเอ๋อสุยเย่เอ๋อ ระดับฮีโร่แต่ว่าจะเป็นการเพิ่ม mechanic ในส่วนของ เกียรติยศลงไปนะครับ ซึ่งผมผ่านหมดละ มันจะยากกว่าแบบฮีโร่พอสมควรเลย งั้นไปชมกันเลยครับผม สำหรับเฟิงเซี่ยวเทียน ก็จะเหมือนกับของฮีโร่นะครับ แต่จะยากขึ้นมาหน่อย ผมจะไม่พูดถึง mechanic ทั้งหมด แต่จะพูดถึงที่เพิ่มเข้ามาแล้วกันนะ สำหรับคนมีพื้นฐานก็จะได้ไปต่อยอดเลยสำหรับคนที่ไม่มีพื้นไปเพิ่มพื้นฐานมาก่อน อย่างแรกเนี่ย มันจะตอนมันจะทำไอ้ท่า360 องศา 3 รอบของมันเนี่ยนะ 2-3 รอบเนี่ยนะ มันจะไม่ให้เราเข้าไปใกล้ครับ มันจะไม่ให้เราเข้าไปใกล้ เราจะต้องวิ่งวนรอบตัวมันเนี่ยในระยะที่ค่อนข้างไกล บทสรุปคือวิ่งไม่ทันครับ ยังไงก็โดนปาด ก็เลยใช้วิธียืนรับเอา ผมใช้วิธียืนรับเอาครับ อย่างที่2มันจะมีคนที่ได้ mark กังหันลมอ่ะ 2-3 คนอ่ะ 3-4 คนเลยเนี่ย ให้คนคนนั้นเนี่ย ไปทิ้ง mark ไอ้กังหันลมที่ไหนก็ได้นะ แต่ว่าให้จับตาดูที่สนามต่อสู้ไว้ มันจะมีพายุหมุนลมเล็กๆอยู่ พอไอ้กงจักรเนี่ยมันจะพุ่งชนเราในรอบที่2รอบแรกคือ mark รอบที่2คือพุ่งชน ตอนมันพุ่งชนเนี่ยมันจะสะบัดฟิวไปไกลๆเลยนะ ให้เราเล็ง ไอ้เส้นแดงๆเนี่ย ให้ไปโดนไอ้พายุหมุนเล็กๆที่มันเกิดขึ้นครับ ถ้าไม่ทำโดนบึ้ม10 ล้านทั้งตี้ ที่เหลือไม่มีอะไรแล้วครับ mechanic เดิม มีแค่นี้เองครับ เราสังเกตดูนะ มันจะมีพายุหมุนเล็กๆครับ เดี๋ยวผมดูไปด้วยกันเลยก็ได้ อันนี้ก็คือไปยิงใกล้พระครับ โดนปาดรอบแรกเนี่ยแสนกว่ารอบที่2ก็โดนแสนกว่าแสนกว่า2ทีประมาณ300,000ทนได้ครับ เนี่ยคนที่โดน mark นะ คนที่โดน mark เขาจะปล่อยเนี่ยปล่อยกงจักรไว้ จากนั้นกงจักรจะพุ่งหาคนที่โดน mark อีกทีหนึ่งเห็นไหมครับไกลๆนั่นน่ะลมพายุหมุนเล็กๆนั่นแหละเอาไอ้กงจักรนี้ ไปปาดใส่ไอ้พายุหมุนเล็กๆเนี่ยแหละครับให้มันหายไป ก็จะ จบ mechanic ครับไม่เป็นไรแล้ว ที่เหลือก็เล่นตามปกติครับ mechanic มีอะไรหลบได้ก็หลบหลบไม่ได้ก็ทนเอา ดูต่อไปให้จบแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมเตรียมข้ามไปอธิบายของตัวสุ่ยปิงเอ๋อกับสุยเย่เอ๋อต่อ สำหรับบอสตัวนี้ค่อนข้างยากครับ ทีมผมซ้อมกันนานอยู่ เริ่มต้นมาเลย อย่างน้อยนะ แท้ง2คน healer 2คนครับ ที่เหลือ damage แยกออกจากกันเหมือนเดิม แล้วก็ตีตัวนี้นะ ตีตัวนี้ให้เลือดหมดก่อน แล้วเขาก็จะแช่แข็งตัวเองเหมือนที่เคยเล่นใช่ไหมคราวนี้เห็นนกไหมครับ นกมันจะฟักแล้วโผล่ขึ้นมา พอมันโผล่ขึ้นมาเนี่ย มันจะจับจ้องคนที่ใกล้สุดครับ ไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะฆ่าได้สำเร็จ หรือคนที่มันจ้องเนี่ยตายซะเอง มันก็จะไปจ้องหาคนอื่นต่อ เนี่ยวิ่งอย่างนี้ทั้งเกมเลยครับ นกตอนแรกจะมี1ตัว แล้วสักประเดี๋ยวจะมี2ตัวครับ แล้วมันไม่ได้ไล่ตามแค่นี้นะ ตอนที่ตัวแรกเลือดหมดแล้วฝังตัวเองไว้ในน้ำแข็งเนี่ย ตัวอีกตัวหนึ่งอ่ะมันจะยิงน้ำแข็งไล่เป็นลายมา2เส้นนะครับ แล้วนกจะช่วยยิงอีก2เส้น เนี่ยนกมันจะช่วยยิงด้วย ดังนั้นคนที่ล่อนกอ่ะ จะต้องล่อนกไปอยู่ทางขวาเสมออยู่ทางมันไม่ใช่ขวาดิ อยู่ทางอีกฝั่งหนึ่งของอีกตัวเสมอ อย่าให้นกไปอยู่ตรงตัวแข็ง ไม่งั้นเส้นที่ยิงออกมาจากนกเนี่ย มันก็จะไม่มีน้ำก้อนน้ำแข็งให้เราหลบครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วน mechanic ตอนเล่นเนี่ย พยายามอย่าให้ตัวเองได้รับสถานะเปียก เพราะถ้าเราได้รับสถานะเปียกเยอะมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ตอนเราแข็งทีนึงอ่ะพลาดท่าไปโดนแข็ง เราจะแข็งนาน แล้ว DPS จะตกครับ วิธีไม่ให้โดนก็คือ ตอนที่มันเป็น mark แดงอ่ะอย่าให้ mark แดงซ้อนกัน แล้วรับ damage ไปเลยไม่เป็นไร แต่ตอนมันเป็น damage โดนัทในนอกอ่ะ อย่าโดน ถ้าโดนปั๊บตัวจะเปียกเลย แล้วก็คนที่โดน mark นะครับ mark น้ำวนอ่ะ mark น้ำวน ให้เอาน้ำวนไปทิ้งไกลๆ รอบนอกขอบนอกใครรู้ตัวโดนอ่ะ มันจะมีข้อความบอกเลย ไปทิ้งไกลๆครับ ที่เพิ่มมาอย่างนึงคือว่าตัว NPC ตัวบอสที่เป็นน้ำแข็งฟื้นฟูเลือดอยู่เนี่ย ห้ามเดินผ่านนะ เพราะว่ารอบๆตัวเนี่ยมันจะเป็นบ่อเยือกแข็ง พอเราเฉียดเข้าไปใกล้ปั๊บตัวแข็งเลย เราต้องเดินอ้อมครับทำให้มันค่อนข้างช้านิดนึง ที่เหลือที่เพิ่มเข้ามาอีกก็จะเป็นคลื่นตอนซัดเข้ามาเนี่ย ก็จะมีเยอะกว่าเดิมครับคลื่นเยอะกว่าเดิม แล้วก็ความถึกของบอสที่มากขึ้น ตีเอาเลือดลงยาก อย่างทีมผมทำเลือดศูนย์หนึ่งรอบ แล้วก็ไปตีตัวนั้นหนึ่งรอบ แล้วทำเลือดศูนย์อีกรอบหนึ่งไปตีรอบหนึ่งผมทำเลือดศูนย์ประมาณ4รอบครับ ถึงได้ตี โดยที่ตอนนัดตีสุ่ยปิงเอ๋อเนี่ย ผมนัดจนถึงขั้นขอเหลือต่ำกว่า5เปอร์เพราะไม่งั้นเดี๋ยวตีกันไม่ทัน เหลือต่ำกว่า5เปอร์ครับ แล้วก็ไปตีตัวนั้นให้ตาย แล้วกลับมาตี แล้ววกไปตีถึงได้ผ่านนะครับ ยังไงก็ลองดูคลิปไปก่อนแล้วกันนะ งั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกัน หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ